ข้างบนตรงนี้ไม่มีอะไร มันมีอะไรอีกแล้วไอ้เจ้าโกเลม แล้วเราก็ต้องมานั่งช่วยน้อนแมวออกจากท่อส่งเหล็กอีกแล้ว ดูคราวนี้2ตัวเลยนะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบนึงนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.16 กันต่อนั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาทะเลาะกับฟาร์มเหล็กของเรากันต่อนั่นเองฮะ ซึ่งฟาร์มเหล็กของเราเหลืออะไรบ้าง เหลือระบบคัดแยกไอเทมใช่ป่ะฮะ ซึ่งมันก็แบบเว้ยง่ายๆป่ะ <laughs> นะฮะ ซึ่งตอนนี้เหล็กของเราเยอะมากๆนะฮะ เยอะขนาดไหนฮะ เยอะจนมันเต็มตรงเนี้ยนะฮะ ซึ่งผมว่านะฮะคลิปนี้เราควรจะมารีบทำเครื่องคัดแยกอะไรได้แล้วล่ะเนาะมันเยอะมากเลยโอเคป่ะฮะเริ่มต้นจากยังไงดีฮะ เดี๋ยวคือว่าของในตัวก็เต็มเต็มนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะทำยังไงฮะ คือเบื้องต้นเนี่ยฮะข้างล่างตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะฮะ มันจะเป็นแบบพวกแบบ end stone block มันไม่สวยงามใช่ป่ะ ก็เลยเดี๋ยวแบบผมจะเอาบล็อกอื่นเนี่ยฮะมาแต่งเติมด้วยโอเคป่ะฮะ ซึ่งบล็อกที่เราจะมาแต่งเติมก็แน่นอนฮะ เป็นบล็อกคอนกรีตสีขาวนะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปทำเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งเพราะอะไรฮะ มันหมดนะ ซึ่งบล็อกคอนกรีตสีขาวก็นี่ไงฮะ ตามสูตรนี่เลยฮะ ก็คือต้องใช้ทรายนะฮะ ใช้ gravel นะฮะ น้ำตาล เครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก <laughs> การ์ตูนเก่าแก่มากนะฮะโอเคฮะ เรามีสีขาวอยู่แล้ว เยี่ยมก็เอามา craft แบบนี้ได้เลยโอเคป่ะฮะ สูตร craft ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ก็คือใช้ทรายแบบนี้โอเคป่ะฮะ gravel แบบนี้ แล้วก็อยากจะทำคอนกรีต คอนกรีตก็คือปูนซีเมนต์นั่นแหละฮะ อยากจะทำปูนซีเมนต์สีอะไรก็ปาบเข้าไปอย่างนี้ โอเค ยอดเยี่ยมฮะ แค่นี้พอไหม ไม่พอฮะทำเพิ่มเติมไปอีกฮะ คือเชื่อเถอะอนาคตอะเราจะต้องใช้อีกเยอะมากๆนะฮะ โอเคฮะ เอาออกมาแป๊บนึงนะฮะทยอยครับปึ๊บปาบโอเคฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามีกระดูกแถวๆนี้อ่ะใช่ โอเคฮะทำแบบนี้ครับ เพิ่มเติมอีกประมาณเจ๋ยยืบยืบแบบนี้โอเคฮะ น่าจะเพียงพอมั้งนะฮะพอเปล่าไม่รู้โอเคฮะเก็บของส่วนเกินแป๊บหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้แน่นอนฮะมันเป็นปูนซีเมนต์ที่มันยังเป็นผงอยู่ใช่ป่ะฮะเราจะต้องทำให้มันแข็งก่อนซึ่งเราก็จะต้องหาแหล่งน้ำโอเคป่ะฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนเดิมนั่นแหละฮะถ้าเป็นเกมทั่วไปก็คือเนี่ยเราต้องมานั่งวางแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วเรามานั่งขุดตึบตึบตึบอย่างนี้เสียเวลานะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ไม่ได้ดีดนิ้วฮะ เป็นระบบเสริมที่ผมทำขึ้นมาฮะโยนลงน้ำครับรอแป๊บหนึ่งครับติ๊กตอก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 รอแป๊บหนึ่งฮะรอไปเยอะๆเลยฮะรอ <laughs> เอาเร็วๆเร็วดิโอ้ยกว่าจะได้เนาะโอเคฮะยอดเยี่ยมเรามาเริ่มตกแต่งข้างล่างเลยแล้วกันโอเคป่ะฮะเริ่มต้นจากอะไรฮะเราต้องการถังน้ำจำนวนมากด้วยฮะซึ่งถังน้ำ ไม่มีมีป่ะถังน้ำ เข้าไปแล้วกันนะฮะถังน้ำมันจะเต็มบ้านผมอยู่แล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งคือมัน เข้าไปแล้วกันเนาะ <laughs> เหล็กมันเยอะเข้าใจป่ะไม่ต้องมานั่งหาถังน้ำหรอกเสียเวลา <laughs> นะเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็แบบเนาะถังน้ำหายประจำนะฮะถังน้ำหายประจำแล้วคราวนี้พอเวลาแบบเก็บของเก็บไปเก็บมาเจอถังน้ำเต็มเลยนะฮะเนี่ยแหละฮะผมเป็นคนอย่างนี้แหละกึบกึบกึบโอเคฮะทำถังน้ำสักประมาณ crafting table ปึ๊บปั๊บแบบนี้โอเคน่าจะพอมั้งโอเคปั๊บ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 อ่าฮะเราไปเริ่มวางทางน้ำข้างล่างได้เลยฮะซึ่งอันดับแรกฮะเรามีน้ำแข็งด้วยใช่ไหมใช่ฮะน้ำแข็งเพื่ออะไรฮะเพื่อที่ว่าแบบ ไอเทมมันจะได้แบบไหลลื่นอะไรอย่างนี้ไงก็เดี๋ยวใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรฮะแป๊บหนึ่งฮะเราต้องการไม้เพิ่มเติมด้วยสวัสดีไม้มีไม้ไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะช่างมันแล้วกันฮะคือผมหาไม้ไม่เจอนะฮะคือไม้มันก็เนาะแถวนี้ไม้มันก็แบบค่อนข้างหลอมแหลมแล้วนะฮะเข้าใจเขาว่าหลอมแหลมป่ะหลอมแหลมก็คือแบบเหลืออยู่กระติ้วเดียวอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอ่ะโยนทิ้งอีกอ่ะเก็บเก็บเก็บ ซึ่งถ้าเกิดสมมติไม้เรามีน้อยเนี่ยฮะมันมีวิธีแก้ไขอยู่ฮะเราสามารถใช้เป็น end stone ได้ เดี๋ยวเราดูฮะคือใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้โอเคป่ะฮะเราจะทำเป็นครึ่งขั้น slab โอเคนี่ฮะทำเป็นบล็อกเต็มแบบนี้ปืดหลังจากนั้นเราก็ทำบรึดแบบนี้เห็นป่ะฮะเป็น end stone brick slab แบบนี้ก็น่าจะได้โอเคป่ะฮะลองดูก่อนเชื่อมันได้โอเคฮะเราเอา hopper ออกมา ฮะมาดูกันฮะว่าตำแหน่ง hopper มันอยู่ตรงไหนโอเคอันดับแรก hopper อยู่ตรงนี้ต่อลงมาปืบปืบลงมาก่อนฮะต่อลงมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดโอเคป่ะฮะต่อลงมาแบบนี้ก่อนด้านนี้ก็เหมือนกันฮะต่อลงมาครับ ปืบปะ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 แบบนี้อ่ะต่อลงมาให้ครบทุกอันเลยเรามีทั้งหมดกี่ฟาร์มเรามีทั้งหมด1 2 3 4 5 6เรามีทั้งหมด6ฟาร์มใช่ป่ะคือนับแป๊บนึงเดี๋ยวผิดอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าผิดทีก็แบบหน้าแตกนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าฟาร์มจะออกมาหน้าตายังไงคือคลิปนี้ผมก็ไม่ได้ออกแบบเอาไว้โอเคป่ะคือเขาเรียกว่าไงมั่วสดเลยดีกว่านะฮะไม่มีสคริปต์ไม่มีออกแบบอะไรเลยนะฮะถ้าการสร้างมันออกมาแบบแปลกๆก็ขออภัยละกันนะฮะแต่ที่ผ่านมาผมก็สร้างอะไรมันก็แปลกๆอยู่ดี <laughs> แล้วจะพูดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคฮะเราต่อแบบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นป่ะฮะเราก็ต่อมาแบบนี้นะฮะต่อ hopper ลงมาโอเคป่ะฮะแล้วพอเราต่อ hopper ลงมาเนี่ยฮะ item มันก็จะสูบมาที่บริเวณตรงนี้โอเคป่ะฮะขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องให้มันถุย item ปรึออกมานะฮะซึ่งถ้าเราจะให้มันถุย item ออกมาเราจะต้องทำไงเราต้องใช้ dropper ใช่ป่ะฮะซึ่งเราไม่มีนะฮะน่าเศร้าจัง dropper เราไม่มีไม่เป็นไรฮะเราทำอย่างอื่นรอไปก่อนละกันฮะเราทำอะไรก่อนดีเราทำทางน้ำไว้ก่อนละกันโอเคป่ะฮะทำทางน้ำแป๊บหนึ่งฮะเนี่ยแบบเนี้ยแป๊บหนึ่งฮะอะไรสักอย่างประมาณนี้อะมั้งเนี่ยฮะประมาณเนี้ยฮะต่อทางมาก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยคิดโอเคป่ะฮะคือต่อมาก่อนคือเข้าใจไหม ตรงนู้นนะก็คือเหล็กทุกๆอันนะฮะมันจะต้องไปรวมปึ๊บที่เดียวก่อนโอเคป่ะคือมันมีทั้งหมด6อันใช่ไหมก็ต้องมารวมที่เดียวก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆคัดแยก item โอเคป่ะฮะก็ต่อไปฮะทอดเกะกะจังเลยต่อไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งอีกทีนึงฮะ ต่อไปเห็นป่าบอกแล้วมันใช้คอนกรีตเยอะเนี่ยฮะก็เลยแบบอ้าวแป๊บหนึ่งนะฮะผิดเนี่ยฮะเห็นป่ะฮะมันใช้คอนกรีตเยอะก็เลยแบบเนี่ยให้ทำมาเยอะๆจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียเวลาครับทีละนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะโอเคฮะด้านขวาทำเสร็จแล้วต่อไปวางด้านซ้ายฮะก็คล้ายๆเหมือนกันนั่นแหละฮะแต่ว่าทำคนละทิศทางกันนิดนึงฮะก็จากบริเวณไอ้ hopper ตรงนั้นใช่ไหมฮะมันก็จะวืดมาหาเราใช่ไหมอันนี้ก็ต่อแบบวืดไปด้านนู้นอ่ะใครไม่เข้าใจก็ดูไปฮะโอเคฮะต่อมาแบบเนี้ยต่อมาอย่างเงี้ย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 โอเคป่ะฮะสมมติตรงนี้เป็น dropper เนาะโอเค แก้ไขแป๊บหนึ่งฮะ ผิดนิดหน่อยผิดนิดหน่อยผิดนิดหน่อยแป๊บหนึ่งนะผิดนิดหน่อยไม่ผิดนิดหน่อยฮะผิดเยอะเลยฮะโละกันยาวๆฮะคือผมวางผิด <laughs> ผิดยังไงใช่ไหมฮะโอเคครับสมมุติยกตัวอย่างฮะสมมุตินะฮะสมมุติยังไงดีสมมุติไอ้เจ้า blue ice ตรงนี้เนี่ยฮะมันคือ dispenser โอเคป่ะมันก็จะต้องถุย item ปั๊บออกมาอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยฮะแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นรางน้ำเนี่ยฮะน้ำมันจะต้องพัดมาแบบนี้ นะฮะน้ำมันจะต้องมาแบบนี้เนี่ยฮะน้ำจะต้องอยู่ตรงกลางเข้าใจไหมฮะมันก็จะวืดไปด้านนู้นอันนี้คือผมมั่วมากนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ตรงนี้แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ โอเคฮะเรามา craft dropper หน่อยแล้วกันฮะเราต้องการ hopper ทั้งหมด dropper ไม่ใช่ hopper เนาะ dropper 1 2 3 4 5 6โอเคฮะเอามาเท่านี้โอเค เราต้องการอะไรอีกเราต้องการ อะไรอีกเนาะเราต้องการ แล้วของในตัวดูดิฮะมันก็โลกซะเหลือเกินไม่รู้ว่าจะแบกบ้านอะไรเยอะนักหนาเนี่ยผมเนี่ยฮะแบกของอะไรไม่รู้เต็มตัวหมดเลยดูดิเราต้องการอะไรฮะเราต้องการ redstone ฮะโอเคฮะเอาออกมาเยอะๆเลยแล้วของ <laughs> ดูดิของในตัวเยอะมากตายเลยโอเคครับขออนุญาตฝากของไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะฝากไว้ก่อนคือมันรกเกินไปอ่ะโอเคฮะเราขอเศษไม้นิดนึงโอ้โหนี่เห็นปะฮะไม้ไผ่มันก็ยังมีประโยชน์นะฮะจนถึงทุกวันนี้ ปึ๊บปั๊บโอเค คือเข้าใจไหมบางครั้งเราแบบต้องการ stick อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ใช้ประโยชน์ได้อะใช่ปะเอาท่องสูตรคูณนะ3คูณ6ได้เท่าไหร่ครับ6 1 6 6 2 2 2 2โอ้ยลืมผ่าน6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24ท่องเกิน6 1 6 2 2 6 3 18โอเคทำ redstone torch มา18อัน18อันมันจะพอไหมเนี่ยฮะ อู้พอพอดีเลยโอเคฮะทำ redstone comparator มา6อันปึ้งแบบนี้ไอ้ยา เกินมา1อันคือมันมีอยู่แล้ว1อันไงแทนที่จะแบบทำแบบแค่5อันโอเคฮะเรามี redstone comparator แล้วเราต้องการ repeater ด้วยเช่นกันฮะซึ่งก็ craft ได้ปั๊บนะฮะไม่พอฮะ redstone หมดบ้านกันพอดีวันนี้โอเคฮะ craft มาเลยแล้วกันเนาะวืดโอเคครับโอ้โห craft มาเยอะมากโอเคครับก็ craft มาเถอะเนาะคือถ้าเหลือมันก็เก็บได้ใช่ไหมฮะจะได้ไม่ต้องมานั่ง craft อะไรหลายๆรอบเสียเวลาเนาะกลับมาที่ฟาร์มของเรากันอีกรอบหนึ่งฮะเราก็จะวางตัว dropper ตรงนี้ฮะพอนึกภาพออกหรือยังฮะเนี่ยฮะก็คือมันจะถุย item มาตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นฮะมันก็จะมีน้ำปื๊ดวางแบบนี้ นั่นแหละฮะยอดเยี่ยมกระเทียมดองฮะเดี๋ยวเราวางไอ้เจ้า dropper ให้ครบทุกอันแป๊บหนึ่งโอเคฮะวาง dropper แบบนี้เย่โอเคฮะเราก็จะวางให้ครบแล้วผมวางน้ำแข็งทำไมเนี่ยอ๋อวางเป็นตัวอย่างไงเมื่อกี้โอเคฮะวางให้ครบทุกอันนะฮะแล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะวางสมมติวางครบทุกอันอ้าววางไปเลยแล้วกันแล้วประเด็นดูสิฮะดูแมวสิให้ตายเลย <laughs> แล้วแมวมันมาทำอะไรข้างล่างตรงนี้เนี่ยดูดิครับ1ตัว2ตัว ไหนอีก3ตัวดูดิแมวมาทำแมวอะไรแมวมาทำแมวอะไรแมวมาทำอะไรข้างล่างตรงนี้เนี่ยฮะเยอะไปหมดเลยนะฮะโอเคตอนนี้เห็นป่ะฮะพวกเหล็กพวก เนี่ยฮะไอเทมมันเริ่มตามลงมาแล้วใช่ป่ะฮะขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องทุบยังไง ทุบตัวนี้ออกฮะคือเราต้องวางวงจรโอเคป่ะฮะซึ่งเราวางเลยไหมวางเลยก็ได้ฮะวางแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วก็ วางไงต่อดีแล้วก็วางแบบ เราจะวางไงดีคือพื้นที่มันแคบแบบเข้าใจป่ะฮะวางแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้นี้ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> นั่นแหละฮะคือถ้าเกิดสมมติมันมี item เนี่ยฮะมันก็จะถุยออกมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วมันก็เยอะมากๆโอเคฝากไว้ก่อนแล้วกันเนี่ยฮะเรา จะวางวงจรลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเคป่ะเดี๋ยว ทำไงดีฮะ ตรงเนี้ยเราอย่าเพิ่งวาง redstone โอเคป่ะฮะอ่ะตรงนี้เหมือนกันฮะเราก็จะวางเหมือนเดิมฮะวางแบบนี้นะฮะวางแบบนี้แล้วก็ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแบบนี้โอเค คือที่เราใช้ redstone comparator วางตรงนี้เพราะอะไรฮะเพื่อที่ว่าถ้ามันไม่มีไอเทมอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่ต้องทำงานเข้าใจไหมถ้าสมมุติมันไม่มีไอเทมเงี้ยมันก็จะดังกอกแกกกอกแกกกอกแกกมันหนวกหูอะเข้าใจป่ะฮะก็เลยใช้ตัว comparator เช็คนิดนึงฮะว่าแบบเอ้ยในเนี่ยมันมีไอเทมหรือเปล่าถ้ามีก็ค่อยทำงานนะฮะและสุดท้ายฮะวางปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยอ่ะฮะทำไมแป๊บหนึ่งนะทำไม redstone มันไม่กระดึบกระดึบคือมันต้องกระพริบสิเราทำอะไรผิด เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อเข้าใจแล้วคือพอไอเทมมันคือไอเทมมันยังไม่เต็มไงพอไอเทมเต็มปุ๊บมันถึงจะ รอมันเต็มแป๊บหนึ่งฮะรอแป๊บหนึ่ง62 63ปุ๊บเอ๊ะวงจรเป็นแมวอะไรอีกแล้วเอ๊ะ นานี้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 เกิดเป็นอะไรอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งปุ๊บเป็นอะไรเนี่ยเอ๊ะวงจรเราพังอีกแล้วเหรอเนี่ยฮัลโหล เอ๊ะ หรือเราใส่มากเกินไปอ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือไอเทมมันตันไงเดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนโอเคป่ะฮะเดี๋ยวผมขอทำเครื่องคัดแยกไอเทมแป๊บหนึ่งคือทำเครื่องคัดแยกไอเทมหรือทำตัวแบบรวบรวมไอเทมแป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะโอ้ยขยะเยอะจังเลยผมขออนุญาตโยนเหล็กทิ้งไปก่อนละกันคือเหล็กเราเยอะมากอะเข้าใจป่ะไม่ต้องไปเสียดายมันนะฮะก็เสียดายเหมือนกันว่าอย่าเพิ่งไปเสียดายมันสิปะโถทำไงกับเหล็กเดีย <laughs> เหล็กล้นบ้านล้นเมืองแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอเคฮะคำถามก็คือเราจะรวมเหล็กยังไงใช่ไหมฮะซึ่งผมคิดว่านะเราจะรวมเหล็กมาประมาณตรงไหนดีอะรวมเหล็กอย่างนี้แล้วกันโอเคป่ะฮะอ่ะก็ต่อมาแบบนี้รวม หาจุดกึ่งกลางแป๊บหนึ่งฮะซึ่งจุดกึ่งกลางผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคแป๊บหนึ่งต่อก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยคิดต่อมาก่อนต่อตึ๊บปั๊บโอเค จุดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนจุดกึ่งกลางนะขออนุญาตดูรูตรงนี้แป๊บนึงจุดกึ่งกลางก็คือปึ๊ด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 โอเคฮะจุดกึ่งกลางคือตรงนี้อ่ะฮะดังนั้นฮะเราทำเครื่องคัดแยกไอเทมบริเวณแถวนี้ได้เลยโอเค คือผมยังไม่ทำใจเย็นฮะเราต่อท่อมาก่อนต่อคือผมพยายามจะใช้ hopper ให้มันน้อยๆอ่ะเข้าใจไหมเพราะอะไรฮะ hopper มัน lag เข้าใจไหมฮะคือบางคนเนี่ยแบบเอ้ยพอทำฟาร์มเหล็กเสร็จปุ๊บเงี้ยใช้ hopper เยอะมากใช่ป่ะพอใช้ hopper เยอะมากมันก็ lag เข้าใจป่ะแล้วคราวนี้คือเวลาผมแจก map ไปเงี้ยมันก็ lag เข้าใจป่ะ สงสารคนที่คอมสเปคแบบช้าบ้างดิใช่ป่ะโอเคบริเวณตรงนี้ผมจะทำยังไงดี <laughs> พูดเองขำเองเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย ให้ตายเถอะเดี๋ยวทำไงดีอะ นั่นสินะเดี๋ยวผมขอทำน้ำ infinity บริเวณตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะเป็นบ่อน้ำที่แบบดีมากๆเป็นบ่อน้ำกายสิทธิ์นะถ้าประเทศไทยมีน้ำแบบ Minecraft นะโอ้โหประเทศไทยไม่แห้งแล้งอะบอกไว้ก่อนนะไอ้ยสวัสดีแมว Ender แมวเนี่ยมาทำ <laughs> Ender แมวเนี่ยมาทำอะไรข้างล่างเนี่ยคือเข้าใจไหมฮะฟาร์มของเราเนี่ยหลังคามันสูงเข้าใจไหมก็คือแบบพื้นที่ภายในเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ ในนี้มันสูง1 2 3 4มันสูง4บล็อกใช่ป่ะ Enderman มันก็จะเข้ามาข้างในแล้วมันก็จะมาวางบล็อก เพื่อ มาวางทำแมวอะไรตรงนี้เนี่ยฮะไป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 เกะกะเกะกะคิดอะไรไม่ออกวางน้ำไปก่อนฮะวางน้ำปึ๊บแบบนี้โอเคป่ะฮะแล้วน้ำมันก็จะมาถึงบริเวณตรงนี้โอเค ให้เราทำไงฮะก็ทุบพื้นออกปึ๊บนะฮะวางน้ำแข็งปากเข้าไปนะฮะแล้วเราก็วาง slab อ่ะตามที่ผมได้บอกไปโอเคป่ะฮะเราจะวาง slab ครึ่งขั้นบนนะฮะครึ่งขั้นบนแบบนี้โอเคซึ่งข้างล่างตรงนี้เห็นป่ะฮะมันมีรูซึ่งไอเทมเนี่ยฮะมันสามารถแว่นทะลุไปได้อ่ะลองดูลองดูลองดูผมวางตัวนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งอันนะฮะปึ๊บนะฮะเราลองโยนไอเทมดูฮะเราโยนแบบนี้แวบนะฮะไอเทมมันก็จะไหลทะลุไปเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดเห็นป่ะฮะไม่ต้องมี slab slab ป่ะไม่ต้องมี pressure plate ก็ดีเหมือนกันเพราะอะไรฮะมันจะได้แบบไม่มีเสียงแบบกบแกบกบแกบกบแกบเข้าใจไหมฮะมันน่ารำคาญโอเคตรงนี้เหมือนเดิมฮะก็ทุบตรงนี้ออกอ่าฮะแบบนี้นะฮะวาง slab ข้างบนเสร็จแล้วโอเค วาบอย่างนี้ไปเรื่อยๆอู้ชีวิตดีๆบอกเลยนะฮะโอเคฮะเหมือนเดิมฮะแบบนี้ฮะแบบนี้อ้าวเสร็จแล้วฮะไปเลยครับเห็นป่ะฮะง่ายเหลือเกินปะโถและความซวยมันก็จะมาเยือนบริเวณตรงนี้สังเกตอะไรไหมฮะคือไอเทมมันจะยังไงเดียผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าต้องลองดูอ่ะคือแป๊บหนึ่งนะฮะทำยังไงดี นั่นสิทำยังไงดี เฮ้ ที่ถามว่าทำยังไงคือเห็นป่ะฮะคือมันผมจะพูดภาษาคนยังไงดีเนี่ยคือไอเทมมันมาตรงนี้เห็นป่ะฮะแล้วน้ำมันก็แบบเนี่ยมันก็แบบจะไปทางไหนดีแอะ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 อะไรเงี้ยคือเราจะต้องดันไอเทมให้มันไปตรงนู้นอ่ะเข้าใจป่ะซึ่งเราจะทำยังไง นั่นดิผมก็เพิ่งถามตัวเองไปเนี่ยเราทำไงดีผมคิดว่านะ ใช้ความมั่วซั่วของผมนิดนึงแล้วกันฮะทุบตรงนี้ออกวึบนะฮะต่อไปอีกนิดนึงนะฮะต่อไปแบบนี้ วึบแบบนี้อ่ะฮะวางน้ำฮะวึบโอเคป่ะฮะตรงนี้ก็วางน้ำน้ำหมดอีกคือพื้นที่ภายในตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังดูไม่สวยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขออนุญาตสร้างพวกวงจรก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งอีกทีนึงโอเคป่ะบางคนบอกว่าไหนเอาโห เดี๋ยวบอกว่าจะแต่งให้สวยไงเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียดดูสิก็เดี๋ยวที่ใจเย็นๆปะโถโอเคฮะวางน้ำตรงนี้อ่าฮะแล้วหาจุดศูนย์กลางโอเคฮะจุดศูนย์กลางประมาณตรงนี้นะฮะเราก็ขุดไปเลยวุ้นโอเคฮะไอเทมมันก็จะวึดมาแบบนี้ยอดเยี่ยมโอเคฮะต่อทางมาได้เลยโอเค ทางตรงนี้ไม่ใช่ละฮะอันนี้ไม่ใช่ละทุบออกได้เลยตรงนี้วับนะฮะโอเคฮะทุบออกได้เลยตรงนี้ไม่ใช่ละอ่ะขยับมาตรงนี้แทนเวลาเราเล่น Minecraft เนี่ยฮะใช้หลักการความเข้าใจจะดีกว่าคือบางคนไงจะแบบเอ้ยดูคลิปแล้วก็สร้างตามอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะเล่นลำบากนิดนึงฮะผมอยากให้เล่นแบบเข้าใจมากกว่านะฮะเหมือนเวลาเราทำโจทย์คณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไปจำได้ไงล่ะใช่ป่ะฮะมันต้องเข้าใจ อย่างตัวเนี้ยผมกำลังทำอะไรผมกำลังทำที่รวบรวมไอเทมอยู่โอเคป่ะคือไอเทมเนี่ยมันอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้คือแบบไอเทมมันกระจัดกระจายอ่ะเราพยายามรวมให้มันเหลือที่เดียวฟึดอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแล้วเราค่อยทำเครื่องคัดแยกไอเทมจะได้ทำแค่จุดเดียวไงใช่ป่ะฮะถ้าสมมติเราต้องมานั่งทำเครื่องคัดแยกไอเทมตรงนู้นจึ๊บจึ๊บคือแบบโอ้โหทำเครื่องคัดแยกไอเทม6จุด what the mail เหอะเสียเวลาใช่ป่ะฮะรวมไอเทมเราค่อยคัดแยกทีเดียวจบป่ะจบโอเคฮะใกล้เสร็จแล้วฮะวางแบบนี้โอเคน้ำมาตรงนี้เรียบร้อยเห็นป่ะฮะก็สมมติไอเทมอยู่ตรงนู้นนะสมมตินะฮะสมมติไอเทมมาจากตรงนี้โยนปุ๊บโอเคป่ะฮะไอเทมก็จะไหลมาตรงนี้อ่าฮะแล้วมันก็จะกระดึงกระดึงตรงนี้นิดนึงแล้วมันก็จะอ้าวเข้าตัวเราเฉยเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ replay ฮะสมมติไอเทมลงมาตรงนี้เสียเวลาไหมเนี่ยฮะ ก็เนี่ยฮะแบบนี้มันก็จะแบบไปวนตรงนู้นเลยนิดนึงเห็นป่ะเขาเรียกว่าแบบมีการแบบยูเทิร์นรถนิดนึงอะไรเงี้ยขับเลยนะฮะโอเคฮะตรงนี้เหมือนเดิมฮะวางน้ำแข็งแบบนี้ฟืบไปเรื่อยๆจนกว่าสายน้ำ2อันตรงเนี้ยฮะมันจะมาบรรจบกันโอเคป่ะฮะซึ่งมันจะมาบรรจบกันตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคฮะสายน้ำมันมาบรรจบกันบริเวณหารไม่ลงตัวอย่างนั้นเหรอเนี่ยตายแล้วดูดิฮะมันแต่คือมันหารไม่ลงตัวเนี่ยเห็นป่ะฮะมันอยู่กึ่งกลางตรงนี้เลยอะแล้วมันจะไปรอดไหมเนี่ยอ่ะเข้าตัวอีกละอ่ะไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคฮะเราวุกกลับมาข้างหลังตรงนี้นิดนึงต่อมาข้างหลังตรงนี้นิดนึงโอเคป่ะฮะแบบนี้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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วเดี๋ยวเราวาง hopper นะฮะซึ่ง hopper ข้างหลังตรงนี้เนี่ยฮะมันก็จะเป็นการทำเครื่องคัดแยก item อีกทีหนึ่งโอเคป่ะใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับดูไปเรื่อยๆฮะ ฮะและบางคนก็จะเริ่มงงนะว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงจะต้องแบบต่อท่อมาแบบนี้ฟื้อใช่ไหมฮะแล้วก็มาแบบนี้มีวกกลับไปข้างหลังตรงนี้ด้วยนิดนึงก็ เข้าใจไหมฮะฟาร์มยังไงทางเข้าฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยฮะมันอยู่บริเวณตรงกลางใช่ป่ะดังนั้นเราจะมารวมกันตรงกลางแล้วก็ไปรวมตรงนั้นมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยฮะมันก็จะต้องแบบเนี้ยเข้าใจป่ะพยายามเข้าใจหน่อยได้ไหมเนี่ยคือแบบใครเขาทำทางเข้าฟาร์มกันตรงกลางบ้างอะใช่ป่ะฮะเนี่ยพอทำทางเข้าฟาร์มตรงกลางความซวยมาเยือนเห็นป่ะฮะทำวงจรลำบากไหมเนี่ยฮะ ดูดิฮะเป็นตัว U เลยโอเคฮะซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำเครื่องคัดแยก item เดี๋ยวผมขออนุญาตวางวักนะฮะผมวาง hopper ไว้ก่อนละกันโอเคป่ะฮะวางไว้ดีไหมเนี่ย วางไว้ดีไหมยังไม่วางแล้วกัน <laughs> แล้วจะพูดทำไมก็ไม่รู้โอเคฮะเอาเป็นแบบพื้นแบบเรียบๆแบบนี้ไปก่อนละกันนะฮะมาลองดูกันฮะว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะไม่ถึงไอ้เจ้าเครื่องอันเนี้ยฮะโอเคฮะต่อไปเลยครับวับนะฮะ ความซวยมาเยือนอีกแล้วไฟ redstone ค้างเพราะว่า item มันเยอะเกินไป ทำยังไงดีฮะ ฟึบต่อแบบนี้เลยได้ไหมเนี่ยยังไงดีอะเงียบเงียบเงียบโอ้โหอุ้ยอ้าวเกินทะลักอ่ะ ความซวยมาเยือนคือ item มันทะลักไปข้างนอกทำไงดีฮะ ชั่วคราวฮะชั่วคราว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขออนุญาตชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะฮะแปะไปแบบนี้ก่อนอย่างน้อยมันก็กันทะลักทะลวงได้อะฮะไม่สวยเว้ยไปเอากระจกแป๊บหนึ่งเคป่ะฮะโอเคฮะเราจะวางกระจกแบบนี้นะฮะการ item มันกระเด็นอะเข้าใจป่ะฮะวางแบบนี้นิดนึงหวัดดีแมวคือแมวนายลงมาทำแมวอะไรเนี่ยฮะคือเข้าใจไหมฟาร์มของเราอะมันอยู่ข้างบนแล้วแมวมันมาเกิดทำไมข้างล่างตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจเกมไหมครับเลย เอาละฮะท่านผู้ชมเอาละฮะแมวจมน้ำ <laughs> แล้วแมวขึ้นน้ำแมวมันจะขึ้นไปไหมเนี่ยฮะเอาละฮะสนุกละแมวเราจะทำยังไงกับแมวดีเนี่ยดูดิฮะคราวนี้แมวลงน้ำขึ้นไม่เป็นด้วยทำไงดีฮะต้องช่วยมันไหมฮะ เอ้ยแมวบ้านนี่ก่อนเนาะ ปล่อยแมวไว้ก่อนละกันโอเคป่ะฮะ บางคนบอกว่าช่วยนอนก่อนได้ผมช่วยแมวยังไงเนี่ยฮะเอาเจ้านอนโอเคฮะไปด้านนู้นไปนู่นนู่น ไปด้านนู้นแซ่ ไอ้เจ้าแมวนี่ก่อนเนาะดูสิเป็นภาระไหมเนี่ยฮะต้องมานั่งคอยช่วยมีแมวจมน้ำเนี่ยโอเคตัวนี้เหมือนกันฮะลองดูนะฮะถ้าเราต่อมาแบบนี้ปั๊บอ่ะฮะแป๊บหนึ่งนะมันจะได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะ ทำยังไงดี เนี่ยไฟ redstone มันค้างดูดิมันไม่ยอมทำงานอ่ะเราจะทำไงดีเนี่ยฮัลโหลทางออกของเราคือยังไง แป๊บหนึ่งนะฮะขอคิดก่อนหรือเราจะทำแบบนี้แบบนี้ได้ไหมแล้วก็ฟึบฟึบฟึบแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้นี่หว่าโอเคครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเห็นป่ะฮะไอเทมมันก็จะทยอยส่งมาตรงนี้คือให้มันส่งไปเลยโอเคป่ะฮะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงยังไงมันก็ไปรวมกระจุกกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วโอเคฮะตรงนี้ก็เหมือนกันฮะ ทำไงฮะทุบตรงนี้ออกแล้วก็แบบนี้แล้วก็เงียบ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 เอ้าสุดยอดนี่แหละฮะคือวงจร redstone โอเคป่ะฮะเราต้องมั่วเข้าไว้ฮะพอมั่วปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็ใช้งานได้เองนั่นแหละฮะโอเคฮะเหมือนเดิมโอเคถุยถุยอุ้ยกระเด็นกระเด็นแปะกระจกแปะกระจกแปะกระจกปั๊บแปะสิเนี่ยเห็นป่ะฮะพอแปะกระจกปุ๊บมันก็จะไม่กระเด็นกระดอนออกมาละอย่าลืมนะฮะแปะกระจกงับโอเคฮะแล้วก็ต่อวงจรเงียบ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 ก็ต่อแบบนี้เห็นป่ะฮะอู้ง่ายได้เนาะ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 วงจร redstone เป็นเรื่องง่ายเนาะเนาะเนาะนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลยตรงนู้นอีกหนึ่งจุดลืมนี่ฮะบริเวณตรงนี้แปะกระจกให้เรียบร้อยนี่ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าแบบผมควรจะแปะกระจกตลอดแนวดีไหมคือถ้าเราไม่แปะกระจกเดี๋ยวแมวมันก็ไปว่ายน้ำเล่นอีกอะใช่ป่ะฮะแต่แมวมันก็ไม่ได้ขโมยเหล็กเราไปกินหรอกนะฮะเพราะว่าอะไรฮะมันแมวมันกินปลาแมวที่ไหนกินเหล็กอะใช่ป่ะโอเคยอดเยี่ยมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยฮะแล้วตอนเนี้ยพอทุกๆฟาร์มฮะมันส่งไอเทมมาใช่ไหมฮะมันก็จะมีความสวยงามมากเห็นป่ะฮะตรงนี้ก็ส่งตรงนี้ก็ส่งโอ้แม่เจ้าดูเหล็กพวกนี้ <laughs> โอ้แม่เจ้าโอ้เหล็กตายแล้วก็ถ้าเป็นคอมทั่วไปก็อย่าทำแบบนี้นะฮะเพราะอะไรครับดูสิฮะไอเทมหนากึกโอ้โหตายแล้วมันจะพังไหมเนี่ยฮะมันไอเทมมันจะซ้อนกันไหมเนี่ยตายแล้ว คอมผมจะพังไหมเนี่ยตายแล้วฮัลโหลมันคงยังไม่ระเบิดใช่ไหมฟาร์มของเราเนี่ยดูดิเห็นป่ะฮะเนี่ยดูชื่อไอเทมดิฮะมันไหลมาดูแบบฟับฟับเห็นป่ะฮะไหลมาแบบไม่ขาดสายเลยแล้วก็คือฝั่งด้านนู้นนะฮะแล้วก็ฝั่งด้านนั้นมารวมกัน <laughs> สุดยอดแล้วคราวนี้แหละจะคัดแยกไอเทมกันยังไงดีผมคิดว่านะฮะผมว่าผมแปะกระจกดีกว่า <laughs> คือผมก็ไม่อยากเดินเข้าไปข้างในตรงนั้นนะเข้าใจไหมคือเราควรจะแปะกระจกแบบนี้เนาะเนาะแปะกระจกแล้วกันเนาะจะได้แบบสบายใจนะฮะแล้วตอนเนี้ยเรามีกระจกเยอะมากด้วยก็เลยเอามาใช้งานซะหน่อยแล้วกันเนาะเนาะเนาะอ่ะได้ฮะเรามีกระจกเยอะมากฮะตรงนี้เลยฮะแมบนี่ฮะผมปิ้งกระจกเอาไว้อยู่นะฮะเผากระจกนั่นแหละจะปิ้งจะเผาก็เนี่ยฮะวืบเห็นป่ะฮะกระจกเยอะมากพอไหมเนี่ย พอไหมอ่ะพอไม่พอไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาเอาเพิ่มเติมฮะตอนนี้ผมเริ่มจะมึนแล้วดูไอเทมดิคือเข้าใจไหมเหมือนแบบเราอยู่แบบซูเปอร์ไฮเวย์หรืออะไรสักอย่างคือเหล็กมันเคลื่อนที่เร็วมากอะเข้าใจไหมแล้วดูเหล็ก <laughs> ดูดิวิววิววิวน่าจะเป็นสามแยกที่วุ่นวายที่สุดเลยฮะดูดิครับวุ่นวุ่นวุ่นลายตานะฮะก็อย่าไปมองมันละกันโอเคป่ะฮะปึ๊บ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 โอเคฮะแล้วก็มุมบริเวณตรงนี้ฮะอุดกระจกให้เรียบร้อยโอ้ยแล้วดูชื่อไอเทมดิมันรวมกันกี่ล้านก้อนแล้วเนี่ยฮะ มันคูณหนึ่งหรือมันคูณอะไรอ่ะมันมีกี่ก้อนผมไม่รู้เหมือนกันก็ เดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกันฮะเป็นไอเทมที่วุ่นวายมากนะฮะคือไอเทมมันดูสวยงามไหมเวลามันวิ่งไปวิ่งมามันดูสวยงามมันเหมือนฟาร์ม guardian เราอะใช่ป่ะแต่บางครั้งถ้ามันวิ่งเยอะเกินไปมันก็จะเริ่มปวดหัวนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มจะปวดหัวแล้วเหมือนกันแบบเริ่มจะเมาเหล็กแล้วนะฮะโอ้สุดยอดมาก เมาเหล็ก ชื่นใจวันก่อนยาดมผมหายแล้วตอนนี้เหรอฮะทาดายาดมโผล่มา2อัน เย็นจมูก <laughs> จากเมากระจกตอนนี้มาเป็นเมายาดม <laughs> เมายาดมตอนนี้มึนตึบโอ้ยกระจกอะไรเนี่ยโอ้ เอาละฮะท่านผู้ชมครับแมวติดกระจกอีกแล้ว เราต้องมานั่งช่วยน้องหรือไงเนี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยไอ้เจ้าพวกแมว ทำไงดีอะฮะเดี๋ยวมันก็คงเดินออกไปเองมั้งเนาะเราก็แป๊บหนึ่งนะผมเปิดด้านนี้ปุ๊บจ้าเอ๋ ไปด้านโน้นเลยเจ้าแมวออกไปด้านนู้นจิปะโถ เอาไป รำคาญแมวโอเคฮะแปะกระจกเรียบร้อยแล้วเราจะได้แบบไม่เผลอเดินลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะพอเผลอเดินลงไปทีก็แบบเหล็กเต็มแป๊บหนึ่งนะเหล็กเข้าตัวได้ด้วยโอ้สุดยอด ช่างมันเถอะช่างมันนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วยังไงกับชีวิตต่อไปฮะซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะอาจจะไม่ใช่ในคลิปนี้ฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องลงไปข้างล่างอีกหนึ่งชั้นโอเคป่ะให้อารมณ์ประมาณแบบว่าชั้นนี้เนี่ยฮะเนี่ยไอห้อง end stone ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคือห้องสำหรับรวบรวมเหล็กโอเคป่ะฮะซึ่งมันก็จะรวบรวมทั้งเหล็กแล้วก็พวกดอกไม้อะไรอย่างงี้ด้วยและชั้นข้างล่างตรงนี้ฮะเดี๋ยวจะทำให้มันดูดีโอเคป่ะฮะอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวทำเป็นห้องเล็กๆแล้วกันเอาไว้ใช้ในการแบบเก็บเหล็กเก็บพวกดอกไม้ bone meal อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันฮะแล้วตอนนี้ฮะดูเหล็กของเราครับดูนะฮะดูนะดูเหล็ก <laughs> นะยี่ห้อ item อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ช่างมันเถอะใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร <laughs> ไร้สาระจริงๆเลยนะฮะโอเคฮะตอนนี้เหล็กของเรามันมีมากมายนะฮะเยอะขนาดทำไมผมเห็นแต่เลขหนึ่งก็ไม่รู้จริงๆผมว่ามันน่าจะซ้อนกันเยอะมากกว่านั้นแหละมั้งทำไมมันกลายเป็นเลขหนึ่งอะมันคงไม่บั๊กใช่ไหมมองโลกแง่ดีมันคงไม่บั๊กหรอกมั้งเนาะคือระบายเหล็กไปก่อนแล้วกันนะฮะมันเยอะเกินไปโอเคและห้องข้างล่างตัวนี้เนี่ยฮะผมจะตกแต่งด้วยวัสดุอะไรดีอันนี้กำลังนึกอยู่เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดถามผมผมถามตัวเองผมไม่ถามผู้ชมละ <laughs> ถามผู้ชมแล้วเหนื่อยนะฮะเนี่ยดูดิความคิดใครก็ไม่รู้ดูให้มานั่งสร้างฟาร์มเหล็กในรูปแบบของอวกาศความคิดใครความคิดผู้ชมเนี่ยแหละนะฮะซึ่งข้างล่างตัวนี้เดี๋ยวผมจะออกแบบเองแล้วกันนะคือไม่ถามผู้ชมแล้วถามแล้วเหนื่อยนะฮะข้างล่างตัวนี้ฮะผมจะใช้วัสดุอะไรข้างล่างตัวนี้ผมจะใช้วัสดุเป็น ไม่ใช่อวกาศข้างล่างตัวนี้ผมจะใช้เป็นแบบวัสดุเหมือนพื้นผิวโลกปกตินั่นแหละฮะใช้เป็นพวกหินโอเคป่ะฮะหินอะไรก็คือพวกหินอันเนี้ยเนี่ยหินพวกเนี้ยเนี่ยหินแกรนิตแป๊บนึงนะฮะมันอยู่ไหนเนี่ยหิน andesite หิน diorite เนี่ยพวกเนี้ยมันสวยงามดีไงเข้าใจป่ะคือมันสวยงามแล้วเพิ่มเติมคืออะไรฮะเรามีเยอะมากนี่ดูนะฮะนี่คือ andesite โอเคป่ะฮะอ่ะ diorite ก็มีแกรนิตก็มีอันนี้กล่องแรกนะกล่องแรกนะกล่องนี้มีอีกแล้วนะฮะกล่องนี้มีอีกไหมเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยฮะกล่องนี้มีอีกแล้วนะฮะกล่องนี้มีอีกแล้วโอ้โหถามว่าทำไมเยอะก็แง่แหละผมขุดลึกไปข้างล่างใช่ป่ะฮะคือนี่แบบขุดลึกนะเอาจริงข้างบนตรงนี้ไม่มีอะไรมันมีอะไรอีกแล้วไอ้เจ้าโกเลม ทำไมนายต้องมาเกิดข้างบนตรงนี้ด้วยเนี่ยมันไม่เข้าใจ ยผมอุตส่าห์ทำต้นไม้ให้มันเตี้ยๆแล้วเนี่ยเจ้าโกเลมนายยังจะมาเกิดข้างบนตรงนี้อีกวัตเตอร์แมวเนี่ยฮะจะให้ทำยังไงเนี่ยฮะคือผมจะต้องเอาต้นไม้ตรงนี้ออกแน่ๆเลยฮะสงสัยคือเข้าใจไหมถ้าต้นไม้สูงเนี่ยยังพอว่านะแต่ว่านี้คือต้นไม้มันเตี้ยมากอะมันยังมาเกิดอีกอะโอ้ทำไงดีอะสงสัยต้องเอาต้นไม้ออกอะไรฮะ เดี๋ยวค่อยเอามาออกเบื้องหลังอีกทีนึงโอเคป่ะฮะช่างมันไปก่อนนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้มันไปรวบรวมเหล็กข้างล่างก่อนดูดิโอ้โหไม่ต้องกลัวนะว่าเหล็กมันจะ despawn มันไม่ despawn หรอกฮะเพราะว่าอะไรมันก็รวมกันเรื่อยๆนะฮะคือถ้าเหล็กมันหายไปก็ช่างมันเถอะฮะมันเยอะเกินไปอ่ะดูดินี่ยังไม่หมดเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห ผมขออนุญาตเก็บขยะแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ขยะนะฮะฝากขยะเอาไว้ก่อนฮะ มาพูดถึงวัสดุแล้วกันฮะในคลิปถัดไปอย่างที่บอกคือเราจะใช้เป็นอะไรดีเนี่ยฮะผมจะใช้พวกหินพวกเนี้ยลองดูนะฮะว่าไหนสวยคือ ลองเม้นมาได้นะว่าอยากให้ใช้หินสีไหนนะฮะก็จะมีตั้งแต่หินอันนี้มันเรียกว่าหินอะไรนะหิน andesite อ่ะนี่มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายอย่างนี้ถามว่าสวยงามไหมมันก็สวยนะ แล้วมีอะไรอีกฮะมี diorite ใช่ป่ะฮะมีแกรนิตโอเคฮะก็ craft มาเป็นตัวอย่างให้เขาดูนิดนึงนะฮะแบบไหนสวยงามฮะก็จะคอมเมนต์มาก็ได้นะว่าแบบหินสีเทานะฮะหินสีส้มอะไรเงี้ยสีส้มสีโอโรสสี <sighs> เรียกว่าสีอะไรเนี่ยฮะ ผมขอเรียกมันว่าสีส้มแล้วกันนะฮะ <laughs> ถ้าเรียกว่าสีโอโรสจะเรียกกันไม่ถูกนะฮะโอเคฮะเอาสีไหนดีฮะคือมันก็สวยงามคนละแบบเข้าใจไหมก็คือมีสีเทาสีส้มแล้วก็สีขาวนะฮะชอบหินสีไหนลองคอมเมนต์บริเวณข้างล่างแล้วกันฮะเผื่ออนาคตจะได้มาออกแบบนะฮะว่าจะสร้างยังไงดีบริเวณด้านล่างตรงนั้นเนาะคือมันก็สวยทุกอันจริงๆอะแหละคือผมขี้เกียจคิดอะเนาะช่วยคิดหน่อยแล้วกันเนาะว่าใช้หินอะไรดีโอเคอ้าวสวัสดีพ่ออ้าวหู lead ฟรี <laughs> นี่ผมยังไม่ได้ฆ่า NPC นะเนี่ย lead ได้ฟรีพ่ออยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะ NPC ฮัลโหลNPC อยู่ไหนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะใช่ NPC เขาอยู่ไหนอ่ะ NPC อยู่ไหนพ่ออยู่ไหนเนี่ยผมขอนอนแป๊บหนึ่งโอเคป่ะผมขอตามหาพ่อแป๊บหนึ่งนะฮะพ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่ออ๋อสวัสดีพ่อไหนดูสิครับว่าพ่อเขาขายเปลือกหอยหรือเปล่าสวัสดีพ่ออ่าฮะป้า ไม่ขายเปลือกหอยเลยพ่อโอ้ ขายของไม่น่าสนใจนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายไปเถอะไปเถอะไปเถอะนะบ๊ายบายพ่อ bye พ่อเข้าใจป่ะครั้งต่อไปเอาเปลือกหอยมาด้วยนะพ่อเข้าใจเข้าใจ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 ไปแล้ว bye แหละ เอ้านี่ผมเมาอะไรเนี่ยด้านนี้ยังไม่ได้แปะกระจกแล้วเนี่ยไต่เลี้ยวเดี๋ยวขออนุญาตแปะกระจกแป๊บหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ แล้วเราก็ต้องมานั่งช่วยน้อนแมวออกจากท่อส่งเหล็กอีกแล้วดูคราวนี้2ตัวเลยนะฮะเจ้าขาวนะฮะไปออกนะฮะเสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยไปออกเร็ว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 คนเขาจะทำมาหากินไปไปไป ไอ้เจ้านี่อีกเหมือนกันฮะไปได้แล้วไปด้านโน้นออกข้างหน้าด้านโน้น ฮัลโหลไอคิวแมว <laughs> IQ แมว300 ไป โอเค ยังไงก็ตามฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปฮะ เราจะมาตกแต่งฟาร์มบริเวณชั้นที่ 3 ของเรากันต่อ โอเคป่ะ ซึ่งแน่นอนฮะ ชั้นที่ 3 เป็นชั้นสุดท้ายและเป็นชั้นสำหรับเก็บเหล็ก เก็บพวกดอกไม้ แล้วก็เก็บ bone meal เก็บทุกสิ่งทุกอย่างฮะ คลิปนี้ครับ น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะ ผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นให้ด้วยนะฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ bye ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนอินเทอร์เน็ตให้กับเหล่าเกมเมอร์ด้วยอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 3 ท่อตรง แยกการใช้งานอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านที่มีการใช้งานหลายคน ซึ่งคนที่จะเล่นเกมก็เล่นไป ใครจะ stream เกมก็ stream ไป ใครจะโหลดอะไรก็ไม่มีปัญหาไม่ดึงอินเทอร์เน็ตซึ่งกันและกัน รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือทาง truesuperfibergamerpropack.com
บริเวณข้างล่างตรงนี้ฮะให้ใช้วัสดุอะไรในการสร้างดีฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วก็ตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย